5 วันที่บอลไปอยู่มา5 วัน5 วันที่บอลเข้าไปในบ้านพ่อเอะมา แล้วไปนั่งดูแดนเซอร์เนี่ย เป็นครีมกันแดดด้วยไหมคะไม่ค่ะ เป็นครีมทาผิวอย่างเดียวนะคะบำรุงผิวอย่างเดียว
เราจะไม่พูดเยอะเราจะไม่ spoil
เออ5 วันที่บอลเข้าไปอยู่ในวงในบ้านระเบียบมา แล้วก็ไปเล่นที่บ้านระเบียบมา บอลเห็นแบบแดนเซอร์ซ้อม หูคือแบบ ทุกคนคือแบบน้องตั้งใจซ้อมกันมาก แล้วแบบ เช้าซ้อมกลางวันซ้อม เย็นซ้อม แล้วก็ดึกซ้อมอีก เลิกซ้อมคือเที่ยงคืนนะ ทุกคนคือเลิกซ้อมคือเที่ยงคืนนะ เที่ยงคืนคือถึงจะเลิกซ้อม แล้วคือแบบซ้อมปุ๊บ ต้องได้ตรงนั้นปั๊บลายเต้นปุ๊บ คือแบบหูเก่งมากฉ่ำมาก
คือทำ
และเพลงคือแบบถูกต้องพูดอย่างเงี้ย
อืมแต่จะไม่
เพล
spoil
งคือแบบถูกต้อง ต้องลุกขึ้นเต้นอย่างเงี้ย ลุกขึ้นเต้นได้เลยคือแบบหูเพลง แล้วหย่องร้องเพลงน่ารักมาก หนูพูดเลยหย่องได้เพลงน่ารักมาก และเหมาะกับน้องมาก เหมาะกับน้องมาก เชื่อเลยว่าถ้าเกิดแม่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 บางคนได้ฟังเพลงที่น้องร้องเพลงเนี้ย ใจละลาย
ถูกต้อง
พูดเลย
จริง
จริง ๆ ถ้าเกิดแม่แม่คนไหนที่ฟังน้องร้องเพลงนี้นะ ปีนี้ที่น้องร้องเพลงนี้นะ ปีไหนก็แล้วแต่ที่ว่าเพลงนั้นเพลงนี้นู่นนี่นั่น ว่าน้องร้องดีแล้ว เจอเพลงปีนี้ก่อน แล้วแม่แม่จะบอกว่าละลาย ละลายไปเลย คือแบบเป็นเพลงที่แบบทั้งอ้อนทั้งน่ารัก ทั้งอุ้ย จริง ๆ ชื่อบอลค่ะ ไม่ได้ชื่อกอฟเนาะ <laughs> ชื่อบอลค่ะไม่ได้ชื่อกอฟเนาะ แล้วก็แดนเซอร์คือแบบ ไม่ต้องพูดอะไรมากคือลดน้องน้องเลือกเพลงเต้ย อะไรปีนี้ไม่บอกค่ะ แต่บอกว่า หนูบอกเลยนะคะว่า เพลงเต้ย น้องเอาใจแฟนคลับสุดๆ จริง
ใช่ ต้องรอเปิดวง
จริงหนูรู้หมดว่าน้องเลือกอะไร แล้วก็เพลงอะไร เพลงโชว์น้องหนูบอกได้เลยว่า เพลงโชว์น้อง น่ารักมาก แล้วก็อ้อนแม่แม่ๆทุกคนสุดๆ แม่แม่ๆฟังแล้วแม่แม่ๆจะต้องใจละลายหมด
ใช่
ขนาดตัวเราเองอยู่บ้านอะมานั่ง5 วันอะคือแบบโอ้โห แล้วท่าเต้นของเพลงน้องคือแบบโอ๊ย อุ๊ยยังพูดเองแล้วขนลุกเองเลยนี่ดูนี่ จริงคือแบบไปนั่งดูเพลงน้องแล้วก็ไปนั่งฟัง แล้วก็ไปนั่งแบบอุ้ยขนลุก อันนี้คือเรื่องจริงแบบขนลุกเลยแล้วท่าตรงท่าเต้นคือน่ารักมาก เพลงโชว์แนวไหนมันไหมมัน มันค่ะ รู้สึกว่าวันสองวันเนี้ยจะเริ่มอันนี้แล้ว จะเริ่มขึ้นเวทีหรือเปล่าแล้วไม่แน่ใจ เห็นว่าเดี๋ยวจะกลับมาจากออสเตรเลียแล้วก็จะเริ่มขึ้นเวทีแล้ว
ใช่แล้ว
หนูบอกเลยค่ะ เพลงเขาเรียกนะ เพลงเปิดเหรอ เพลงเปิดเวทีมาเพลงอะไรมาคือมันแล้วค่ะ เพลงโชว์แต่ละคนคือมันมาก
ใครที่หลงรักจะหลงรักเข้าไปอีกเรื่องจริง
จริง และที่สำคัญนะ ยอมใจ choreograph มาก ยอมใจ choreograph ยอมใจครูสอนเต้น ยอมใจคนคิดเพลง คือแบบ เขาไม่ได้แบบเอาใจแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง LGBT พอแบบว่า แม่แม่พอเอ้ยแม่แม่พอยอพ่อพ่อพอยอ คือแบบ
เฮ้ยไปไหน
เอาหมดเลยอ่ะ เก็บหมดเลย เพลงโชว์แต่ละเพลง เพลงอันนี้แต่ละเพลงคือแบบเก็บหมด
ได้ทุกแนว
เก็บหมดเลยแบบ เอาหมดเลยว่าไม่ได้เอาใจแค่ว่า อุ๊ย ให้แค่พี่พอยอ เราจะเจาะกลุ่
ใช่
มแต่พอยอ เจาะกลุ่มแต่พอชอ ไม่ได้เกาะจุไม่ได้เกาะไม่ได้เอากลุ่ม ไม่เอากลุ่มเพลง
เฉพาะใดเฉพาะหนึ่ง
ไม่ได้เอากลุ่มเพลงเฉพาะคือแก คือทุกคนคือแบบวงเขาคิดงานมาดีมากว่าปีนี้คือเอากลุ่มนี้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  เอาหมดทุกกลุ่มเลย LGBT แบบหนูพูดเลยนะว่าเลิศปีนี้เอาเพลง LGBT คือเลิศ
เดี๋ยวว่าพี่ไก่มานอน
ฮะ
เดี๋ยวว่าพี่ไก่มานอนนอนนอน
เลิศหนูพูดเลยค่ะ ชุดเพชรสีอะไร ปีนี้กี่ชุด ที่หนูเห็นนะ มีสีน้ำเงิน
เจ็ดสี
น้องให้หนูลอง น้องให้หนูลองใส่ชุดสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเนาะพี่ไก่ที่น้องให้ใส่วันนั้นน่ะ อ๋อไปไหนแล้ว
ใช่
น้องให้หนูลองใส่น้องให้หนูใส่ น้องให้หนูลองใส่ชุดสีน้ำเงินเมื่อวันก่อน แล้วก็มีสีม่วง
ถูก
มีสีแดง แล้วก็สีอะไรอีกวะ
ประมาณนี้
จำได้สามชุดม่วง
ประมาณนี้
ม่วง น้ำเงิน แดง ชุดสีแดงเป็นชุดสวยมาก จริง ๆ ชุดสีแดงสวยมากค่ะแม่ พี่ขาชุดสีแดงที่น้องหยิบออกมาให้หนูดูในถุงอ่ะ เป็นชุดสีแดงแล้วเป็นแบบออกลำเพลินหน่อยๆสวยมาก หนูบอกหย่องชุดนี้สวยมาก หนูพูดอย่างนี้เลย ชุดนี้สวยมาก หนูพูดแบบนี้เลยอ่ะ ผิวเผือกใช้ดี จริง อยากตะโกนจริงเหรอ อุ้ยขอบคุณนะคะ นี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มารีวิวให้หนูนะ เอาจริง ๆ ใครที่แบบว่า รอดูระเบียบปีนี้หนูพูดเลยหนูกล้ารับประกันเลยว่าไม่ผิดหวังจริง ๆ คือนางเจาะจงจริง ๆ และแม่ๆคนไหนที่เป็น FC ต้าวหยองหรือเป็นแบบแม่ๆของต้าวหยองอ่ะหนูพูดเลยแม่เตรียมละลายได้เลยค่ะ
เรื่องจริง
หนูพูดเลยเรื่องจริงเพลงน้องละลายมาบอกเลย
จะหลงรักไปอีก
หนูนั่งฟังอ่ะโอ้โหเหมาะ เหมาะกับนางจริง เพลงปีนี้เหมาะ เหมาะ เหมาะมาก
เหมาะเจาะ
เหมาะเจาะ เหมาะสุดๆ หนูพูดเลย หนูพูดเลยค่ะ พี่ลูกจันทร์สวัสดีค่ะนี่ไงพี่ลูกจันทร์คนนี้ไงที่แบบว่ามารีวิวให้บอลและเปิดโอกาสให้กับครีมบอลจริงๆ
ใช่
จริงๆพี่ลูกจันทร์คือแบบอันนี้จริงพี่มีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้ทำงานกับต้าวหยองมีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ทำงานกับต้าวหยองเราไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเลยแต่รักน้องมากๆ <laughs> คือน้องเป็นคนที่ friendly น้องเป็นคนน่ารักแบบบอกให้ทำอะไรก็ทำบอกอยากได้คลิปแบบนี้น้องก็ทำแบบว่าหยองเดี๋ยวพี่จะกลับแล้วนะเดี๋ยวพี่จะต้องไปนั่นไปนี่นะถ่ายคลิปก่อนน้องก็รีบเลยรีบอันนี้เลยไวเลยอะไรอย่างเงี้ยน้องยังไม่เปิดเผยเรื่องชุดน้องมาบอกว้ายจริงเหรอ <laughs> แต่บอกแต่ว่ามันสวยจริงๆแม่รอดู แต่ชุดสวยจริงๆ สวยจริงๆแค่บอกสีแค่นั้นแต่หนูไม่รู้ว่ามีจำได้แค่3สีแค่นั้นแหละน้องให้หนูลองใส่เป็นชุดใหม่ แอบมาเห็นปะไม่เห็นเพิ่งเห็นนี่แหละ <laughs> นี่ค่ะทุกคนค่ะหัวเชื้อ B3 ผิวเผือกคูบอลตัวนี้จ้ะ
ใช่
คนที่เป็นคนดำกรรมพันธุ์ผิวบางผิวแพ้ง่ายใครที่เป็นรอยแตกลายตรงไหนก็แล้วแต่ตะตุ่มด้านข้อศอกด้านสามารถใช้ได้หมดเลยมีสารสกัดทั้งหมด15ชนิดค่ะพี่ขาทุกคนขาไม่มีสารอันตรายค่ะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติและที่สำคัญนะมีวิตามิน B3 ค่ะช่วยเรื่องทำให้ผิวออร่ากระจ่างใสนะคะผิวใครที่ขาดน้ำแห้งกร้านนะคะตัวนี้สามารถเข้าไปใช้ได้ดีมากค่ะ
ใช่ตัวเดียวเอาอยู่เลยจ้า
ตัวเดียวเอาอยู่เลยค่ะตอนกลางวันตอนเนี้ยทาตอนกลางคืนอย่างเดียวก่อนนอนเพราะว่ามันไม่เหนียวไม่เหนอะหนะส่วนตอนกลางวันเนี่ยแนะนำให้ทาเป็นครีมกันแดดและใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวออกไปข้างนอก
B3 ใช่แล
มันดีจริง้
ว
ขา พี่บอลไม่ไปทำงานวันจันทร์เหรอฮะ
แม่เอาไหม ขนมปลา
หนูเนี่ยหนูอุ้ยยังอยากเมาต่อ
ขนมเขาขาย
ยังอยากเมาต่อเรื่องหยองคือแบบน้องพาไปกินนู่นกินนี่5 วันน่ะ
แป๊บนึง แป๊บนึงจ้า
5แบรนด์พี่บอลเหรอคะใช่ค่ะบอลเป็นเจ้าของแบรนด์เองโดยตรงคำว่าครูบอลเนี่ยเป็นของบอลเอง
ไม่เอา ให้ปลาทองกล่อง
ครีมตัวนี้นะบอลเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะบอลไม่ได้รับมารีวิวหรือไม่ได้รับมาปักตะกร้าบอลเป็นเจ้าของแบรนด์เองบอลก็เลยกล้าเคลมกล้ารับประกันให้กับทุกคน
อาร์ตกล่องหนึ่ง
บอลก็เลยกล้าพูดกล้ายืนยันสำหรับทุกคนเลยค่ะ
อาร์ตกล่องนี้ แล้วก็ปลาสอง
แต่หญิงขายสิจานยอดทะลุแน่นอนจริงเหรอดีเหรอเดี๋ยววันหลังหนูลองไลฟ์ดูดีกว่า กลัวทุกคนจำไม่ได้ นี่ใช้ดีมากจริงเหรอคะจริงไหมใช้กี่วันแล้วนี่ จริงๆ ถ้าเกิดใครอยากได้ กดใจหน้าจอรัวๆให้บอลหน่อยใช้ดีบอกต่อเลยจ้าขอบคุณนะคะพี่ลูกจันนี่พี่ลูกจันเป็นคนที่แบบว่าเปิดโลกเปิดโอกาสให้กับบอลมาก พี่ลูกจันเป็นคนเปิดโอกาสให้บอลมากกับครีมตัวนี้ พี่ลูกจันบอลขออนุญาตนะคะบอลขออนุญาตจริงๆพี่ลูกจันคนนี้นะคะเป็นคน เป็นโรคเบาหวานและที่สำคัญนะผิวพี่ลูกจันคล้ำแล้วก็เป็นแผล ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าคนเป็นแผลเบาหวานเนี่ยมันจะหายากเนาะ คือพี่ลูกจันเนี่ยใช้ครีมบอลเสร็จปุ๊บแผลที่เป็นรอยดำอ่ะมันจางลง และดีขึ้น คือพี่ลูกจันน่ะส่งรูปมาให้บอลดูเลย จริงๆค่ะอันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ลูกจันทร์มากเลยที่แบบว่าเปิดโอกาสให้สำหรับครีมบอล เดี๋ยวลองสั่งนะคะเดี๋ยวบอลเปิดตะกร้าให้ค่ะใครที่อยากให้บอลขึ้นตะกร้ากดหน้าจอรัวๆให้บอลหน่อยให้ขึ้นเป็น 80,000 ใจให้บอลหน่อยอะ 80,000 ใจ
อ๋อพี่ว่ามัน10 บาท
80,000 ใจค่ะบอลขอ 80,000 ใจหน้าจอรัวๆ 80,000 ใจเดี๋ยวบอลจะขึ้นตะกร้าให้ทุกทนเลยค่ะมานี่คนดำกรรมพันธุ์
ใช่แล้ว
คนดำกรรมพันธุ์แล้วก็เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดอ่ะ
เราใช้เอง test เองนะทุกคน ดูใช้เอง test เองอะ
เทียบกับหน้าเอา
เกินหน้าปะ
หลบก่อนเพราะแสงสีจันทร์ของไม่ถึงอ่ะ
เกินหน้าปะอะ
ขอ 80,000 ใจ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
อ่ะขอ 80,000 ใจพี่กดให้หนูเลยค่ะ 80,000 ใจค่ะ 80,000 ใจกดให้หนูเลยค่ะ พี่จันสั่งอีก2กระปุกเดี๋ยวครีมหมดไม่มีใช้โอ้
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเกิดใครใช้ดีบอกงี้นะถ้าเกิดใครใช้ดีนะ อย่าหยุดใช้นะให้ใช้ต่อไปเรื่อยๆนะใครที่ใช้อยู่แล้วมันรู้สึกว่าดีอุ๊ยกระปุกหนึ่งมันดีขึ้นรีบกดเลยนะอย่าหยุดใช้ต้องใช้อย่างต่อเนื่องนะถ้าเกิดใช้ไม่ต่อเนื่องเดี๋ยวมันจะอันนี้นะครีมอะไรคะเป็นครีมทาผิวค่ะหัวเชื้อ B3 ผิวเผือกคูบอลค่ะบอลเป็นเจ้าของแบรนด์เองโดยตรงเลยนะจ๊ะตัวนี้นะคนที่ดำกรรมพันธุ์ผิวบางผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้หมดเลยและที่สำคัญนะใครที่มีรอยแตกลายตรงไหนก็แล้วแต่ทาไปเลยโบ๊ะไปเลยค่ะคนไหนที่แบบว่าผิวแห้งไม่ผิวแห้งไม่ชุ่มชื้นนะคะผิวแห้งก้านตัวนี้นะบอลรับประกันว่าคนสำหรับคนที่แบบว่าอุ๊ยอยากให้ผิวชุ่มชื่นอยากให้ผิวกลับมาแห้งไม่แห้งกร้าน7วัน
ใช่ เนี่ย
7วันจริงๆ
เนี่ย
ใช้ตามที่บอลแนะนำเลย
เนี่ย ผลที่ได้รับ
ตามที่บอลแนะนำ
อันนี้คือผลที่ได้รับนะทุกคน
นะใครที่ขาวอยู่แล้วเลื่อนผ่านไป
อืม
เพราะบอลขอท้าสำหรับคนที่เป็นคนดำกรรมพันธุ์
ใช่
จริงแม่รอซื้อกับต้าวหยองจ้าขอบคุณนะคะแม่เดี๋ยวเอาไว้ มีงบ จ้างน้องเมื่อไหร่บอลให้น้องรีวิวให้บอลเลยทันที
ใช่แล้ว
จริงๆค่ะแม่อันนี้บอลพูดจริงๆบอลพูดกับพ่อเอะแล้ว บอลอยากสนับสนุนน้องและให้น้องมาเป็นคนรีวิวครีมให้บอลด้วย อันนี้บอลพูดเรื่องจริงบอลพูดกับพ่อเอะแล้วแล้วบอลก็สอบถามราคาน้องมาแล้วถ้าเกิดบอลได้งบเมื่อไหร่บอลถึงยอดเมื่อไหร่บอลจะเอาน้องมารีวิวให้บอลเอง
ใช่
ถ้างั้นหนูเอา100กระปุกเลยค่ะพูดแล้วนะถ้าเกิดฉันไม่เห็นว่าชื่อแกเด้งเข้ามาในหลังบ้านของฉันฉันด่านะคะ บอกเลยนะคะ เอาคุณพ่อมาเรียกลูกค้าด้วยค่ะอยากเห็นบอลไปอ๋อบอลไม่ได้อยู่บ้านสระบุรีเดี๋ยวไว้อยู่บ้านสระบุรีเดี๋ยวบอลจะเอาพ่อมาด้วยคนท้องไม่แนะนำนะคะแม่ขา คนท้องไม่แนะนำนะคะเดี๋ยว